สวัสดีครับผมนาย จี บี คลิปนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในเกม Jujutsu Sorcerer เนี่ยเราควรจะรีหาตัวไหนกันบ้างนะ ก่อนไปรับชมก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันมาเสมอนะครับ สำหรับตัวที่ควรรีหาในเกมนี้นะครับผมก็จะแยกเป็นธาตุๆไปนะ เรามาดูธาตุไฟกันก่อนเลย ผมก็แนะนำอุตาฮิเมะกับโชโกะนะ โดยอุตาฮิเมะเนี่ยเป็นตัว sup ธาตุไฟที่โคตรดีเลยผมแนะนำครับ สำหรับธาตุน้ำผมก็แนะนำครูใหญ่โชโกะแพนด้าแล้วก็มาฮิโตะ โดยโชโกะเนี่ยนางเป็นตัว sup ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทั้งฟื้นฟูแล้วก็ล้าง debuff ได้ในตัวเองเลย ก็ถ้ามีนางอยู่ในทีมด้วยเนี่ยโหอุ่นใจได้ระดับหนึ่งเลยนะ แนะนำ ต่อไปธาตุลมผมก็แนะนำนานามิเมเมมากิแล้วก็ครูใหญ่เกียวโต โดยเฉพาะเมเมนะ นางเป็นตัวแบกธาตุลมตอนนี้เลย คือนึกถึง damage ธาตุลมนึกถึงเมเมครับ แนะนำให้เล่น combo กับครูใหญ่เกียวโตนะ เฟี้ยวฟ้าวมากบอกเลย <laughs> แล้วธาตุแสงนี้ก็ต้องยูตะกับโกโจเซนเซอยู่แล้วครับ ส่วนคนที่ชูสองนิ้วอยู่นั่นน่ะ เออปะปะปะไปเหอะไปเหอะ <laughs> สุดท้ายธาตุมืด แน่นอนว่าต้องเกโทกับสุคุนะอยู่แล้ว ไม่ได้จะอวยแต่ว่าเป็นตัวที่ดีมากๆ เรียกว่าสุดๆไปเลยอ่ะ <laughs> ส่วนตัวผมมองว่าดูดีกว่าโกโจเซนเซด้วยซ้ำ โค้ดอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะ